สวัสดีทุกคนนะครับ วันนี้ก็อยู่ผมอาร์ล็อกนะครับ ก็มีคอมเมนต์หนึ่งนะครับ บอกว่าปืนนะครับ มันมีปืนใหญ่อันหนึ่งที่เราเคยใช้ไปนะครับ มัน drop มาจากเจ้าหนอนทรายนะครับ หนอนทรายตัวใหญ่แดงๆนะครับ แล้วมันก็แล้วเราก็ต้องใช้กระสุนทรายนะครับ ซึ่งมันก็คืออันนี้ วันนั้นเรายิงไม่ออกเนาะ วันนี้เรารู้วิธียิงมันแล้วนะครับ ก็คือใช้ทราย และเขาก็บอกอีกว่านกกระจอกเทศ ถ้าเราเอาลังนะครับ ลังไปวางไว้ใกล้ๆ มันก็จะออกไข่ออกมานะครับ แล้วเราก็ไปขโมยไข่มันได้ เออ โอเคนะครับ เดี๋ยวผมจะมาลองดูนะครับ อุ้ย <laughs> ไปอยู่ในต้นกระบองเพชร เสียเลือดเลย โอเคนะครับ ปืนนี้ตอนแรกเรายิงแบบนี้เนาะ นี่ อุ้ย ชาวบ้านว่ะ ไปไหนกันนะ โหล ยิงไม่ออกฮะ แต่ว่าเรามีทรายนะครับ เดี๋ยวผมลอง reload กระสุนดู ใส่ได้สิบหกลูกนะฮะ ยิงออกไปก็จะเป็นทรายนะฮะ อุ้ย สมน้ำลายใจ เอื้อ ไหน เอาใหม่ดิ อู้จุ้ย <laughs> เฮ้ย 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 อย่านะ อย่านะ เอามันไม่ถมน้ำลายละ เมื่อกี้ถมโคตรไกลเลย โหลด skill นี้ ตาย <laughs> โอเค ปืนก็จะใช้งานแบบนี้นะครับ มันก็มี skill แล้วก็ยิงแบบลูกธรรมดานะครับ อ่า อย่างที่สองนะครับ โอ้ มาจากไหนอีก เราจะต้องหานกกระจอกเทศ เอ๊ะ ผมยังไม่ได้ลองขี่อันนี้เลย ได้มา โอ้โห ช้ามาก ชอบกระรอกมากกว่า กระรอกน้อย ไข่มัน ไข่นกกระจอกเทศ นกกระจอกเทศโตเต็มวัยจะไข่หนึ่งฟอง หรือว่าทั้งชีวิตมันจะไข่แค่หนึ่งฟองหรือเปล่า อ่ะ ไข่ดูหน่อยเร็ว ไข่เลย ไข่เลย ไม่ยอมไข่ให้เลย เอ้ย แมงป่องมาอีกแล้ว นี่ ตาย ยังไม่ไข่ แมงป่องเพียบ อยู่นี่อีกตัวหนึ่ง เฮ้ย มันเหมือนมันไข่แล้ว นี่ไข่แล้ว ขโมย <laughs> มันไข่ใส่ลังเลยนะ นี่ไข่เหมือนกัน <laughs> ขโมย ก็จะประมาณนี้เนาะ เอ่อ ใครมีเคล็ดลับอะไรก็สามารถมาแชร์กันได้นะครับ สามารถคอมเมนต์ที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ เดี๋ยวพี่อาร์ตมาลองทำดูนะ โอเค ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด sub ให้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไป วันนี้ลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย เหลืออยู่เรื่องหนึ่งที่ยังไม่รู้ก็คือพวกอูฐนะ อูฐยังไม่รู้เรื่องเลยว่า ต้องใส่อะไรให้มันไหม เวลาจะขนของหรือว่าเราต้องซื้ออย่างเดียว โอเค อันนั้นก็ใครรู้ก็มาคอมเมนต์ได้นะครับผม โอเค วันนี้ลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย